ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Unite กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในตัวของโปเกมอนในตำนานโฮโอนั่นเองนะครับ ก็เป็นในตำนานแบบโอ้โหตั้งแต่ตอนแรกๆของโปเกมอนเลย ก็ผมจะเล่นเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นในไลฟ์ตอนที่โฮโอมาแรกๆแล้วแหละ แต่อันนี้อารมณ์มันผมไม่ได้รีวิวตัวเลยมารีวิวหน่อยละกันนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเคมาอยู่กับเกมแรกนะครับ ก็เปิดมาก็จะใช้ skill ที่ชื่อว่าพลังคุ้มภัยนะครับ โฮโอเวลาตีครั้งที่3มันจะพ่นไฟออกมาแบบนี้นะ ก็ถือว่า โอเคนะ นี่แล้วก็ skill ลมหมุนครับ เฮ้ยคาบิกอนลมหมุน พลังคุ้มภัย เฮ้ยเซราโอล่า นี่ ลมหมุน พลังคุ้มภัย นี่ พลังคุ้มภัย ลมหมุน พ่นไฟ พลังคุ้มภัย อ้าว เฮ้ย โอ้โห ลูคาริโอ จบแล้ว ไปให้มันกินอีก เล่นโฮโอไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ นี่ต้นเกม แค่ตีตีไปแล้วก็ให้โฮโอมันพ่นไฟใส่แค่นั้นเลย เฮ้ย สวยลูคาริโอ เอ้ย ตายอีกหนึ่ง ลมหมุน ได้ท่าพ่นไฟมาครับ ท่าพ่นไฟก็คือ ก็สมชื่อพ่นไฟนั่นแหละครับ กดค้างนี่ด้วย แล้วก็จะรีเลือดด้วยครับ พอเราเลือดหาย นี่ มีร่องรอยของการพ่นไว้ด้วย ต้องรออีก skill หนึ่งครับ มันเอาไว้เล่นควบคู่กันเนาะ พ่นไฟ ถือว่าเป็น skill เอาไว้ต่อยอดชีวิตนั่นแหละครับ นี่ บินไปใช้ไปก็ได้ skill อะไรจะสะดวกขนาดนี้ นี่พ่นไฟ โอเค ได้ skin บิน เอ้ย skin อะไรล่ะ skill บินขึ้นมาแล้วนะครับ บินขึ้นก็ตามชื่อของ skill มันเลย ก็เอาไว้ combo กับพ่นไฟด้วย นี่ครับ การบินขึ้นก็จะทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลง แล้วก็เป็นการ combo แล้วก็ทำให้ตีเปล่า ด้วยการทำให้ตีเปล่าได้สุดยอดขึ้นครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย นี่พ่นไฟ โอ้โอ้โอ้ชึบบินขึ้น นี่ตีเปล่า นี่ นี่ แล้วก็พ่นไฟ จัดการเจ้านี่ก่อนเลย เรียบร้อย วาตาชิรกะ ตัวน่ารำคาญพ่นนี่เรียบร้อยครับ ได้เวลาแสดงปาฏิหาริย์แห่งโฮโอแล้ว ชุบชีวิตทำไมไม่มาช่วยตี โอเคครับ ดัง ได้เวลาไปดัง เสร็จไปหนึ่ง เอาละอุ้ยโชจบโอเค ได้ท่า God Bird มาแล้วครับ God Bird God Bird ย่อ นี่ ได้ท่าวงล้อไฟมาแล้วครับ God Bird วงล้อไฟอ๋อมันต้องวงล้อไฟมาไว้ใช้ระยะประชิดนะว้ายลืม ชืบGod Bird ชืบวงล้อไฟ ชืบ ก็อดเบิร์ด วงล้อไฟ ทุ่ม ก็อดเบิร์ดช่อ วงล้อไฟ ตุ้ม ก็อดเบิร์ด วงล้อไฟ ตุ้ม ก็อด ปาฏิหาริย์แห่งโฮโอย่า วงล้อไฟนี่ ก็อดเบิร์ด วงล้อไฟ ยืนคงกระพัน แต่คงไม่คงกระพันแล้วถอยด่วน เฮ้ย วงล้อไฟ เรียบร้อยคราช ก็อดเบิร์ด วงล้อไฟ ก็อดเบิร์ด ไม่โดน ปาฏิหาริย์แห่งโฮโอย่า โอ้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  ก็อดเบิร์ดเอ้ยโหแล้วผมจะกลับมาที่เดิมทำไมล่ะเนี่ย เอ้ย เออ ตานี้บอกเลยว่าแพ้ครับ โอเคเจอกันในเกมถัดไปครับ เอ้ย ชืบตายไปซะฟุคามารุย่อเฮ้ย เฮ้ย เกือบตาย แกอีกแล้วเหรอฟุคามารุเอ้ย โหเป็นกาบายแล้วด้วย เฮ้ยแรบบิทฟุต พ่นไฟ บิน นี่ นี่ นี่พ่นไฟ พ่นไฟ เอาสิ บิน นี่ พ่นไฟ โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เอสเบิร์น ไม่รอดหรอก ปัง กาไบ พ่น บินพ่นไฟ เอือ จงฟื้น พ่นไฟ สวย ไม่สวยแล้ว บิน โอเค สวยครับ บิน นี่ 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 เอือ ปัง ปาฏิหาริย์แห่งโฮโอ โอเค ชนะครับ เจอกันในเกมสุดท้ายครับผม ตายซะฟูชิกิเดเนะ เอ้ย เอ้ย มาอีกแล้วเหรอ คราวนี้ไม่เหมือนเดิม God Burst ย่อ God Burst God Burst God Burst ย่อ นี่ โห ไม่เข็ดจริงๆ God Burst สวยครับ วงล้อไฟ เอ้ย เมื่อกี้ God Burst ครับ พูดผิด นี่ของแท้อันนี้วงล้อไฟ God Burst ชึบ โอ้โอ God Burst โชโชวงล้อไฟ โชเดะ God Burst วงล้อไฟ โอ้ยโหวืดหมดเลย สวย God Burst ชึบ คืนชีพ God Burst เออ เออ เฮ้ย วงล้อไฟ โชะ สวย เฮ้ย ลืมให้เกงก้าดังก่อนเลย จบละ เมื่อกี้ โอ้โห คาแม็กฟื้นมา แบบไม่คุ้มเลยอะ <laughs> ฟื้นมาแล้วมัน ไม่ได้ฆ่าฟูชิกิ โซจนตาย โอ้ เสียดาย God Burst ย่อ วงล้อไฟ ระเบิด God Burst ชุบชีวิต God Burst God Burst วงล้อไฟ เอาไปกิน God Burst ชึบ วงล้อไฟ เชาะโชเดะเชาะ God Burst โหไปนู่นละ ลุ้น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 โอ้โหทำไมคาบิกอนมันไม่ไปดัง โอ้ ตายละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นโฮโอในวันนี้นะครับ แต่ก็วันนี้ก็มีช็อตที่เงียบไปเยอะอยู่เลยต้องแบบตัดออกเยอะอยู่พอสมควรเนาะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ พอสมควรครับ แล้วก็น่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าของ ไอเทมที่เหมาะสำหรับโฮโอผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไอเทมแบบไหนเนาะ ก็ออกไอเทมแนะนำของเกมไป แต่ก็ไม่ได้อัปเกรดเต็ม 30 แล้วก็ไม่ได้ถึง 20 ด้วย ก็จะบางๆหน่อยโฮโอของผม ก็ อย่าลืมนะครับผมตอนนี้ 1,000 Subscribe แล้วก็อยากจะทำ Q&A นะครับ ไปโพสต์ถามกันได้ไปพิมพ์ถามกันได้ในโพสต์ชุมชนที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้มีคนถามมาบ้างแล้วนะครับไปถามกันเยอะๆเลย คลิป Q&A จะได้ออกมาดูสนุกนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ก็คอนเทนต์ Pokemon Unite นี่ก็ผมก็ตั้งชื่อว่า Test Pokemon นะครับ หรือทดสอบโปเกมอนนั่นเอง โอเค ก็ขอขอบคุณที่มาดูจนถึงตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย